สวัสดีครับ วันนี้ เรามารู้จักดาวเสาร์เพ็ญใกล้โลกในปี 2017 กันนะครับ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ดวงสว่าง อาจจะไม่ได้สว่างมาก แต่มีความน่าดึงดูด ทั้งจากลักษณะของวงแหวนที่สวยงาม สีเหลืองสดใสบนท้องฟ้า ดาวเสาร์เนี่ยก็เป็นดาวที่น่าดูดวงหนึ่งเลยนะครับบนท้องฟ้า แล้วก็สำหรับในปีนี้ดาวเสาร์ก็จะเพ็ญใกล้โลกหรือว่าตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เนี่ยในวันพฤหัสบดีที่ 15 มิถุนายน 2560 นี้นะครับ มาดูภาพต่อไป การที่ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ตรงข้ามดวงอาทิตย์เนี่ย มันห่างจากโลกเท่าไหร่ ก็คือห่างจากโลกเนี่ย 1,352 ล้านกิโลเมตรไกลมากๆเลย โลกไปดวงอาทิตย์เนี่ยแค่ 150 ล้านกิโลเมตรเท่านั้นเอง ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ไกลขนาดนี้แต่ก็ยังสว่าง อยู่เท่าๆกับดาวฤกษ์ดวงอื่นๆบนท้องฟ้านะครับ ดาวเสาร์เนี่ยในตำแหน่งที่อยู่ตรงข้ามโลกเราเรียกว่า opposition นะครับ เป็นตำแหน่งตรงข้ามโลก ตำแหน่งนี้เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน ดาวเสาร์ก็จะขึ้นทางทิศตะวันออก แล้วก็เห็นทางขอบฟ้าทางทิศตะวันออก สูงขึ้นมาตอนกลางคืน ช่วงประมาณเที่ยงคืนทางทิศค่อน ช่วงนี้เป็นทิศค่อนทางใต้ และตกทางทิศตะวันตกในช่วงเช้ามืด อันนี้ก็คือในช่วงของ opposition นะครับ ว่าแต่ดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่ในกลุ่มดาวอะไร ช่วงนี้ดาวเสาร์เนี่ยก็คือปกติก็ต้องอยู่ในแถบกลุ่มดาวจักรราศีถูกไหมครับ ดาวเสาร์เนี่ยกลุ่มดาวจักรราศีที่อยู่ใกล้เคียงในช่วงนี้ก็คือกลุ่มดาวแมงป่อง หรือว่า Scorpius นะครับ หรือว่ากลุ่มไอแมงป่องเนี่ยก็จะมีดาวสว่างในรูปก็คือเป็นดาวแอนทาเรส ดาวเสาร์ก็อยู่ทางตะวันออกของดาวแอนทาเรสออกมาประมาณสัก10 กว่าองศานะครับดาวเสาร์จริงๆตอนนี้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มดาวแมงป่องหรอก เขาอยู่ในกลุ่มดาวคนแบกงู อยู่ในเขตใกล้ๆกลุ่มดาวแมงป่อง แล้วก็เป็นทางเดินที่ดาวเสาร์ผ่านนะครับ จริงๆเราไม่ได้เห็นวงแหวนด้วยตาเปล่านะครับ ดาวเสาร์ต้องใช้กล้องโทรทัศน์ดูภาพนี้เป็นภาพแสดงให้เห็นตำแหน่งเฉยๆ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าทางทิศตะวันออก สูงประมาณสัก 10-15 องศาช่วงเช้าช่วงหัวค่ำก็จะเห็นดาวเสาร์อยู่ทางสว่างอยู่ทางตะวันออกนะครับ น่าสว่างน่าชมเลยทีเดียว มองขึ้นไปด้านบนทางเกือบเหนือศีรษะเลยมีดาวสว่างดวงหนึ่งสว่างกว่าดาวเสาร์มากๆเลยสีเหลืองนวลสว่าง ดวงนี้คือดาวพฤหัสบดีนะฮะตอนนี้อยู่ในกลุ่มดาวหญิงสาวเวอร์โกนะครับ ซึ่งมีดาวสว่างคือสไปก้าที่อยู่ด้านล่าง เห็นไหมครับ ดาวเคราะห์ที่เห็นในช่วงนี้ก็จะมีพฤหัสกับเสาร์เป็นหลัก แต่ไฮไลท์ของเราคืออยู่ที่ดาวเสาร์นะครับ เรามาดูภาพต่อไปกัน ดาวเสาร์เนี่ยก็คือเป็นดาวเคราะห์ที่มีวงแหวนเราทราบกันอยู่ วงแหวนของดาวเสาร์เนี่ยก็จะมีแถบดำๆเป็นแถบกั้นบนวงแหวนดาวเสาร์ก็จะมีชื่อเรียกต่างๆกันไป ก็คือเป็นแถบชื่อว่าช่องว่างแคสซินีนะครับ ก็เป็นชื่อเดียวกับชื่อยานอวกาศที่ไปสำรวจดาวเสาร์ นอกจากนั้นก็ยังมีช่องว่างอื่นๆ แล้วก็วงแหวนอื่นๆนะครับ วงแหวนเนี่ยจริงๆ ก็จะเป็นวงแหวนที่ไล่ตั้งแต่นอกเข้าในในสมัยก่อนก็คือ A B C D ไล่เข้ามาข้างใน ตรงสว่างที่สุดสีขาวๆก็คือเป็นวงแหวน B ครับ แต่ว่าช่วงหลังก็เจอวงแหวนนอกจาก A B C D มีอันอื่นอีก แต่ว่าก็ไม่ได้เรียงตามตัวอักษรเข้าไปหาตัวดาวแล้วนะครับ นอกจากนั้นดาวเสาร์ก็จะมีชั้นบรรยากาศที่ค่อนข้างแปรปรวน ลักษณะเป็นพายุ แต่ว่าไม่ได้เป็นพายุลักษณะดาวพฤหัสนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยก็จะมี ลักษณะบริเวณขั้วบรรยากาศเห็นเป็นรูปคล้ายๆหกเหลี่ยมเห็นไหมครับ เป็นสีเทาๆแล้วพายุนี้เกิดจากอะไรก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ มีวงแหวนถูกไหมครับ บางช่วงวงแหวนเขาก็จะหันขอบมาหาโลก บางช่วงก็จะหันบริเวณข้างๆวงแหวนเข้ามาหาโลก ดาวเสาร์เนี่ยช่วงนี้เนี่ยจัดว่าเขาหันขั้วมาทางโลกมากที่สุดนะครับ ดาวเสาร์ช่วงนี้เนี่ยก็เลยจะเห็นวงแหวนกว้างเป็นพิเศษ แต่ว่าอย่างไรก็ตามวงแหวนเนี่ยก็จะมีช่วงที่เขาเรียกว่าดาวเสาร์ไร้แหวน ซึ่งครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นไปคือในช่วงปี 2009 ซึ่งดาวเสาร์หันขอบมาหาโลก ตอนนั้นนะวงแหวนเราแทบไม่เห็นเลย ดาวเสาร์ก็จะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ช่วงนี้ดาวเสาร์สว่าง แล้วก็หันวงแหวนเต็มที่มาหาโลกนะครับ ช่วงนี้เห็นชัดสวยงามเลยทีเดียว ครับ แล้วครั้งต่อไปที่ดาวเสาร์จะไร้แหวนอีกครั้ง ก็คือจะเกิดขึ้นในปี 2025 หรือว่าในปีพุทธศักราช 2568 นะครับ
คืนวันพฤหัสที่ 15 มิถุนายน จะมีดาวเสาร์ใกล้โลก ทีนี้ คุณพรชัยในฐานะประชาสัมพันธ์ของสมาคมดาราศาสตร์ไทยช่วยบอกหน่อยสิครับว่าจัดงานกันที่ไหน
ครับ จากที่บริเวณสนามฟุตบอลข้างอาคารศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพเอกมัยครับผม
มีชื่อกิจกรรมใช่ไหมครับ เห็นชื่อสวยเชียว
ครับผมชื่อกิจกรรม Star Party ส่องฟ้าชมราชาแห่งวงแหวนดาวเสาร์ใกล้โลกครับ
จัดเวลาไหนครับ
จะเริ่มลงทะเบียนเวลา 17:30 น.ทุกท่านที่มาลงทะเบียนจะได้รับแบบโมเดลดาวเสาร์ทุกท่านฟรี
3แผ่น
ในร่วมกิจกรรมครั้งนี้
ทีเดียว3แผ่นเหรอครับ
ครับ
หมายถึง3แผ่นเหมือนกันหรือ3แผ่นต้องมาประกอบกัน
3แผ่นต้องมาประกอบกัน1 แผ่นเป็นตัวดวงอีก2แผ่นนี้เป็นวงแหวนข้างบนและข้างล่างครับ
อ๋อ อืมอ๋อครับ แล้ว 17:30 ฟังดูยังสว่างอยู่เลยครับ
ครับผม
มาทำไมเร็วนัก
เวลากิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกา เป็นต้นไปจะมีวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ข้อมูลดาวเสาร์ วงแหวนดาวเสาร์เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ชื่อยานอวกาศแคสซินีและฮอยแกนมาจากไหน แล้วก็ ภารกิจสุดท้ายของยานอวกาศแคสซินีซึ่งขณะนี้ได้สำรวจดาวเสาร์ เป็นครั้งสุดท้ายในเดือนกันยายนในปีนี้
ก็คือนั่งฟังไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหมครับ
ในกิจกรรมครั้งนี้ก็จะมีการถ่ายทอดสดจากกล้องโทรทัศน์ผ่านขึ้นจอขนาดใหญ่เพื่อให้เห็นรายละเอียดของดาวเสาร์ วงแหวนของดาวเสาร์ที่สวยงามและช่องว่างแคสซินีเรามีบริการตั้งกล้องโทรทัศน์จำนวน 5 กล้อง 3 กล้องก็จะให้ทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมส่องดูดาวพฤหัสบดี ซึ่งขณะนี้ก็อยู่บนกลางท้องฟ้า ดาวเสาร์จะขึ้นจากขอบฟ้า ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้า ดาวเสาร์ก็จะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ในระหว่างนี้ยังไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ จะเห็นได้ดีก็เวลา 19:24 น.จะสูงขอบฟ้าประมาณ 10 องศา จุดบริการให้ถ่ายภาพอยู่ 2 กล้อง
ถ่ายภาพถ่ายยังไงครับ
ท่านที่มี โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนหรือว่ามีกล้องดิจิตอล SLR ก็สามารถที่จะถ่ายภาพดาวเสาร์โดยการผ่านจากเลนส์กล้องโทรทัศน์
หมายถึงเอาไปจ่อกับเลนส์ใกล้ตา
ใช่ครับ เพื่อเป็นที่ระลึกหรือท่านจะ ส่งมาเข้าประกวด กับทางสมาคมดาราศาสตร์ไทย ในชื่อหัวข้อดาวเสาร์เพ็ญใกล้โลก ที่สุดในรอบปี 2560 เพื่อที่จะชิงรางวัลลุ้นชิงรางวัลใหญ่ เป็นยานอวกาศแคสซินี คือลำนี้1ลำพร้อมกับ โมเดลดาวเสาร์ขนาดใหญ่1ดวง นี่เป็นรางวัลใหญ่ ส่วนรางวัลที่2ก็จะได้รับ แผนที่ฟ้าของสมาคมดาราศาสตร์ไทยพร้อมกับคู่มือดูดาวประจำปี 2560 อีก1เล่ม ส่วนรางวัลชมเชยก็จะเป็นโมเดลดาวเสาร์อีก1ดวง ผลการจะจับรางวัลนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ คณะกรรมการเพื่อคัดเลือกภาพถ่ายของทุกท่านที่ส่งเข้ามา เป็นเอกฉันท์ จะส่งกี่ภาพก็ได้นะครับ
ต่อให้เรียบร้อยหรือไปต่อเองครับ
ต่อให้เรียบร้อย
ต่อให้เรียบร้อย
ต่อให้เรียบร้อยหมดเลย
ครับ
ภายในกิจกรรมนี้ก็จะมีการตอบปัญหาดาราศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องดาวเสาร์ในค่ำคืนนั้นเพื่อที่จะได้รับรางวัล โมเดลดาวเสาร์เราจะมี จำนวนหลายรางวัลพร้อมกับโมเดลระบบสุริยะที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้จำนวน8ดวง พร้อมกับโมเดลดาวพฤหัสบดี โมเดลดาวเสาร์ เป็นของรางวัลทุกท่านที่ตอบรางวัลถูก สุดท้ายในร่วมกิจกรรมนี้เราจะมีการจับรางวัล ใหญ่อีกหนึ่งรางวัลก็คือโมเดล ยานคาสนี นะครับยานลำนี้ ในค่ำคืนนั้นให้กับทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในค่ำคืนนั้น ขอเชิญนะครับ ทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมมาร่วมสังเกตการดาวเสาร์เพ็ญใกล้โลกในค่ำคืนวัน ที่ 15 มิถุนายน 2560 กันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ